สวัสดีแฟนๆข่าวสามสีทุกท่านด้วยนะครับ จากการโปรโมทละครเรื่องคือเธอในรายการโหนกระแสวันนี้ โดยคู่พระนางมาริโอญาญ่าได้ถูกถามถึงทั้งคู่ว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ทั้งคู่จะแต่งงานกันนะ งานนี้เราไปฟังคำตอบจากปากทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับ
ย่าล่ะ
คะ
เมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ แป๊บนึงค่ะ
อีกแป๊บหนึ่งใช่ไหม
แป๊บนึงค่ะ
เออเห็นแบบเพื่อนๆอย่างอามาอย่างคิมเนี่ยเขานั่นแล้ว
รอรอรอ รอเขาขอหนูก่อนค่ะ
จริงป่ะ รอเขาขอเขามีทีท่าไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วโอ้โหแหมไม่รู้จะถามยังไงต่อเลย
พี่หนุ่มก็ถามสิแอนก็อยากจะรู้ขยี้หน่อยพี่หนุ่ม
เออ มันมีไหมมันมีแบบวี่แววไหมมีไหมแบบพี่แบร์เขาแบบพูด กันแบบ
I hope so ก็หวังว่า
อย่างไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรกันอย่างเงี้ยมันจะมี moment แบบหมากไหม หรืออะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าแต่ทริปหน้าทริปไหนๆก็ตามในอนาคตหนูจะเตรียมแต่ชุดสวยทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
นางก็เตรียมตัวอยู่
คือเราเตรียมตัวทุกครั้งอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะอยู่ที่ตัวเขา ถูกไหม
โอ้ยโยนอย่างเดียว
<laughs> อยู่ที่ตัวเขานะ โอ้ล่ะ
นึกว่าจะไม่แวะมาแล้ว นึกว่าจะลืมไปแล้ว
เอาสักนิดนึง ไหนๆก็มาแล้วจริงๆแล้วโหนกระแสไม่ค่อยได้ทำเรื่องแบบนี้นะ
ครับพี่
เรื่องแบบว่าละครหรืออะไรความรักอะไรเงี้ยแต่พอมาแล้วก็เอาซะหน่อย
ครับ
พี่เป็นคนสอ
ครับพี่
คืออะไรคะพี่
นั่นแหละ
ผมก็ยังไม่รีบครับเราก็ต่างคนต่างแบบทำงานอยู่ด้วยครับแต่ก็ทุกวันนี้ก็ happy ครับคบกันก็ happy ดีครับ
ครับผมมันมีโอกาสไหมที่แบบต่อไปอนาคตมันจะ
ในอนาคตก็ไม่แน่ครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องแต่ง
เรื่องจะแต่งงานหรือยังไม่ได้คิด
ใช่
โอเค แต่น้องเขาเป็นคนน่ารักสอนโอเต้นนะพี่รู้มานะ
ครับผม แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าจังหวะเท่าไหร่ครับ